ทำงานในไทยส่วนใหญ่แล้วแต่เรานะคะว่าเราจะหยุดอย่างที่ครูบอกว่าหมอนวดเราอิสระเนาะอยากจะหยุดกี่วันก็ได้ให้เราแจ้งล่วงหน้าหน่อยนะคะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละร้านนะแต่บางร้านเขาก็จะให้หยุดอาทิตย์ละ1วันแต่เราก็สามารถคุยได้ว่าเราขอหยุด4วัน5วันติดต่อกันเราขอทำงานรวดเดียวอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ทุกอย่างคุยได้นะคะค่ะทุกอย่างคุยได้หรืออาจจะแลกวันหยุดอะไรก็แล้วแต่สามารถทำได้โดยปกติในไทยจะหยุด 3-4 วันนะคะโดยประมาณต่างประเทศส่วนใหญ่จะได้หยุดแค่2วัน3วัน4วันมีน้อยค่ะโดยประมาณนี้ก็ให้เราเข้าใจนะคะให้เราเข้าใจหลักเกณฑ์ในการทำงานแล้วก็ส่วนใหญ่จะทำงานส่วนใหญ่เลย10ชั่วโมงนะคะถึง12ชั่วโมงประเทศจีน14ชั่วโมงนะคะในเวลาในการทำงานในการเข้างานแต่ไม่ได้หมายความว่าเรานวด14ชั่วโมงรวดเต็มไม่ใช่นะคะมันจะมีเวลาพักของเรามันจะนวดตามคิวค่ะช่วงที่ไม่ใช่คิวเราเราก็ได้พักนะคะหมอนวดเราเป็นงานที่สบายที่สุดแล้วค่ะวันที่ลูกค้าเยอะก็ลุยหน่อยวันที่ลูกค้าน้อยเราก็ได้พักค่ะของครูครูทำงานครูแทบจะไม่ได้พักเลยเพราะเรามีเวลาพักในระหว่างทำงานอยู่แล้วนะคะ